นี่นะครับเราจักรยานนะพับได้นะครับ
แล้วมันใหม่ ผมลอง
นี่ครับรอยต่อข้างหน้านะครับตำแหน่งนี้ นี่นะครับ นี่ต้องกดปุ่มนี้ก่อนใช่ไหมผมมันถึงจะ ฮอต
อ่าครับ
อ๋อ เอาตรงกดตรงนั้น
บีบ บีบตรงนี้
นั่นตรงนู้น เอาไปตรงนี้ปุ๊บ
มันมีหลายอย่าง
เอาไปตำแหน่งกันนะ
อ่า
อ๋อต้อง
นี่ ลดมี
อ๋อตรงนี้กดตรงนี้คือ
ปัดรถ
ล็อก
ปัดล็อก
มันลงขึ้นหลวน
ถึงนะ บีบมันถึงมันจะลง
อ๋อ อ๋อ ง่ายๆเลยครับนี่
มันจะลง
นะครับ
จับแก็บได้ยิงขึ้น
เอาขึ้นลาต่อขึ้นลา
มันล็อกไปก่อนนี่ก็ จับล็อกนี่
นี่นะครับผมก็ไม่เคยเห็นในครั้งนี้นะครับ <laughs> เห็นในวิดีโอในภาพ นี่นะฮะยี่ห้ออะไรเนี่ย SP Bike มีเกียร์ด้วยเอ้ย อ๋อนี่เบรกกับเกียร์มั้ยเบรกนะ
อันนี้นี่เกียร์
อ๋อ
กระดิ่ง
เอากระดิ่งมีกระดิ่งด้วยนะครับ นี่เราจะเอาไซส์ไหนก็ได้นะระยะ เบาะของเรา อ๋อโซ่อันเอียดด้วยนะ ก็ใช้โซ่อันเล็กนะครับ
อ่า
เพื่อ อันนี้เบรกนี่เบรกดำอ่ะ ใช่ไหมครับ อ๋อเนี่ย แดนข้างนะ เขาเรียกว่าจักรยานพับได้นะครับอย่างดีนะครับนี่ สนใจก็หามาได้เลยนะหามาปั่นได้เลย ทับทิมด้านล่างก็มีนะชัดเจน ครับในหมู่บ้านมั่วได้นะคือเดี๋ยวนอน
ได้
เอากำลังกาย แค่
ห้ามปล่อยสิ ปล่อยหน้า
เนี่ยนะไซส์ใดไซส์เต่งลงแต่นี้แบบหลัดนะ
แบบหลับไปหน้า
ก็เป็นลักษณะ นี่นะครับยืดอะไรได้นะ นี่สามารถถอดได้นะตรงนี้ถอดออกแฮนด์ นะพี่เขากำลังเพิ่งมานะครับเพื่อพี่เขาพยายามที่จะ ประกอบจนเสร็จนะครับ ตรงนี้ห้ามเหยียบเท้านะอันตรายนะเดี๋ยวมันจะ ไม่เข้าสูง
ห้ามเหยียบห้ามเหยียบ
พอกดนี่ปุ๊บอันนี้ก็กดนี่ อันนี้เป็นไฟเบอร์ปิดอันนี้เลยนะไฟเบอร์ปิดไว้นะครับ อันนี้คืออลูมิเนียมอย่างดีอันนี้เป็นไฟเบอร์พยายามกั้นไว้ บันได
ไก่ พลาสติกอะ
แบบไฟเบอร์อย่างดีแบบน้อยอย่างดี
พลาสติกนะ
คือขับแบบง่ายๆเรื่อยๆนะไม่ต้องแคบ พกพาแบบนี้แค่ๆนะ
ไก่
ผ้าใส่
ในหมู่บ้านเลย ที่บอก
พับใส่รถเก๋งรถกระบะไปนะแล้วก็ไปลักษณะใกล้ๆนะ นี่นะครับก็
อยากสู้
ผมไม่ได้ขายนะผมแค่มาถ่ายรีวิวให้ท่านดูว่ามันเป็นลักษณะมีจักรยานแบบนี้อยู่ในโลกด้วยนะครับ ก็คนสนใจก็ไปหากันได้เลยนะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe ติดตามผลงานทาง YouTube ช่วยแชร์ต่อบอกต่อเล่าต่อด้วยนะครับขอบคุณครับ พอกดตรงนี้มันก็ลงมาข้างล่างนะแล้วก็พับได้เลย ตรงนี้เหมือนกันนะกดตรงนี้มันก็หดได้นะครับตรงนี้ก็เหมือนกัน1 2 3 3จุดนะฮะ ทำให้จักรยานนี้พับแบบ ง่ายๆเลย ถ้าผมจับดูแล้วนะเบามากนะครับขนาดไอ้ไดนะนี่ฮะไอ้นี่ตัวปั่นนี่ไดนะฮะ พลาสติกนะฮะดูเหมือนลักษณะเป็นโลหะนะแต่ไม่ใช่นะ สำหรับคนที่เล็กๆน้อยๆนะเป็นล้อแม็กเนี่ยอร่อย นะครับเดี๋ยวให้พี่เขาลองหดดูนะหดยังไง ขนาดเล็กขนาดไหน นี่ผมว่าเมตรหนึ่งนะนี่ไม่ถึงเมตรนะครับนี่ความ กลางขา กดตรงไหนบ้างตรงไหนก่อน นี่ครับกดตรงนี้ขายแล้วก็กดอ๋อ แล้วก็ อ๋อนี่ แล้วก็พับลงล่างเหรอ
เดี๋ยว
ใจเย็นกดโอ้มีหลายตำแหน่งมากครับ นี่ โอ้โหเจ๋งเลยคันนี้ นี่นะข้างหน้าอีก โอ้ยอันเล็กก็นะโอ้โหขนาดใครจะชอบไซส์นี้ก็ยังขับได้อีกครับ ผมว่าเนี่ย เมื่อกี้มันมาเหล็กวันนี้มาเวรมันฮอตวันนี้เลยต่อกันเลยติดโอ้ นี่นะครับ ถึงนี้แล้วนะครับ นี่นะครับโอ้โหมาถึงในรังประมาณนี้เลยนะ นี่ให้ดูลักษณะของเขานะ นี่ คุณสามารถโอ้โห ปั่นแบบล้อติดก็ได้นะผมว่านะโอ้นี่แฮนด์ก็หักได้นะนี่โอ้โห
เนี่ย
น
วางเนี่ยี่
ครับเป็นอย่างนี้เลยนะเจ๋งมากนี่ หดแล้วนะครับ โอ้โห นี่นะครับ เยี่ยมเลย ด้านข้างตั้งได้ไหม อ่ะ นี่เราตั้งได้ไหมอ๋อมันตั้งเลยนะไม่ได้ตั้งไม่ได้
ยังไม่ได้
โอ้สุดยอดนะครับนี่ก็ได้แบบเยอะปั่นเนาะ นี่ เมื่อกี้ได้เห็นแล้วนะท่านผู้ชมว่ามันหดถึงนี่เลยนะหดเจ๋งมาก
<laughs> ตลก
เอาละ
อ่า
นี่
เนี่ย <laughs>
นะครับ นี่นะครับพกพาไปไหนก็ได้นะครับรถเก๋งรถกระบะแล้วว่า เด็กๆขับเราขับเองก็ได้นะครับน้ำหนัก ผมไม่รู้น้ำหนักเท่าไหร่นะถึงจะขับได้นะครับ ก็อย่าลืมครับเบาไหมพี่นี่ผมว่านะโอ้มาดูพี่ก็ชั่งกิโลให้นะ ระยะเท่าไหร่ เอาละลองดูนะครับ ไม่ถึงฮะไม่ถึง10โอ้ นี่นะครับ 6.9 กิโล 6.8 นี่น้ำหนักของเขานะ เบามากไม่ถึง10 กิโลนะนี่ นะครับขอบคุณพี่นะครับที่อุตส่าห์ช่วย ทำให้ดูนะครับ นี่นะฮะ นี่ตั้งแบบไหนก็ได้นะครับ นี่เป็นรถแปลกไปเลยดูแปลกไปเลยนะตั้งแบบนี้ตั้งโชว์แบบนี้ เราแค่ไม่ต้องขับนะเราแค่ไม่ต้องปั่นนะเราแค่ตั้งอย่างนี้ก็มันก็แปลกแล้วเนี่ย เหมือนเสริมหมอบเหมือนกับรถฮาร์เลย์นะแฮนด์ไปยาวนะนี่ นี่นะครับ เจ๋งนะครับ ขอบคุณครับอย่าลืมครับช่วยกด Subscribe ด้วยนะครับ จักรยานปั่นได้ขอบคุณครับ